Cover me, reloading! Go, I'm covering!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BunBun Hardcore Gamer นะครับแล้ววันนี้ผมจะพาไปดู preview เกม Arma 3 Alpha นั่นเองนะครับที่เพิ่งออกมาไม่นาน คือต้องบอกกันว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น Alpha นะครับ ก็คือมันยังไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายที่ถือว่าเป็น Arma 3 แบบโดยสมบูรณ์ แต่ว่าเขาว่าขายกันแล้วนะครับใครซื้อก็ไปซื้อได้ใน Steam นะครับ 30 กว่าเหรียญ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า Arma ภาคนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากภาค2นะภาค2เนี่ยเรารู้กันว่าเป็นเกมที่สมจริงมากใช่ไหม อย่างแรกเลยครับที่เปลี่ยนแปลงที่แบบเห็นได้ชัดเลยคือการวิ่งครับคือเกมนี้เนี่ยจะ วิ่งเร็วขึ้นจะเหมือนพวกเกม modern shooting ทั่วๆไปคือวิ่งเร็วขึ้นเวลาเล็งเวลายิงอะไรจะสะดวกขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มันก็แล้วแต่คนชอบนะว่าแบบ ใครชอบสมจริงมากๆ อย่างภาค2เนี่ยคือแบบชอบมากๆเลยอาจจะ ผิดหวังเล็กน้อยกับภาคนี้เพราะว่าการวิ่งนี่มันจะไม่สมจริงเหมือนภาค2ภาค2มันจะช้ากว่าจะเป็นสไตล์ที่ช้ากว่า นะผมว่าแต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็โอเคนะครับผมว่าชอบนะมันรู้สึกมันพอดีดีระหว่างความสนุกกับความสมจริงมัน balance ได้ดี เวลาเปลี่ยนกระสุนภาคนี้ก็ ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนดูสมจริงขึ้น ส่วนระบบอื่นๆก็คล้ายๆเดิมครับนะไม่เปลี่ยนแปลงมากครับปุ่มก็คล้ายๆของเดิมภาคนี้ก็ถ้าใครมี joypad ก็สามารถใช้เล่นได้นะฮะ โอเคภาคนี้จะมี4โหมดครับ4ด่านด้วยกันมีแบบคนมีดำน้ำมีรถแล้วก็มี เฮลิคอปเตอร์เรามาดูด่านคนกันก่อนนะสำหรับในอัลฟานี้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับจะเน้นการเล่นเป็นคนเป็นหลักนะยิง ไปบุกฐานศัตรูแล้วก็ ไล่ล่าศัตรู เนี่ยภาพกราฟิกนี่โอเคเลยคือภาคนี้เลยนะครับดีมันดีตรงที่มันไม่กินสเปคแบบเวอร์มากๆนะในระดับ medium นะ เห็นเขาบอกว่า high ก็หนักอยู่ <laughs> เครื่องผมไม่ไหวนะเล่นได้ medium กับบางอย่างก็เป็น low แต่ว่าลื่นกว่าที่คิดไปนะทีแรกนึกว่าจะแบบ โอ้โหหนักมาก สำหรับด่านนี้เป็นด่านดำน้ำนะเป็นสกูบาไดฟ์นะโชว์การดำน้ำระบบดำน้ำ เห็นไหมลงไปใต้น้ำแล้ว คือด่านนี้นี่เราก็ไปแก้ระเบิดนะฮะ 2-3 อันแล้วก็เราไป ยิงกันบ้างเล็กน้อยคือต้องบอกเลยนะว่าภาคนี้อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมันเป็นยุค อนาคตนะครับไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะ เราอาจจะเห็นว่ามันเหมือนปัจจุบันก็จริงคือมันเป็นอนาคตอันใกล้ว่างั้นดีกว่าปืนก็จะเป็น ปืนแปลกๆนะปืนแบบดัดแปลงรถก็จะเป็นรถดัดแปลงมันจะไม่เหมือนแบบ ทหารปัจจุบัน 100% นะฮะ ก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ใหญ่พอสมควรนะเพราะทุกทีเราจะเน้นใช่ไหมว่าปืนเนี่ยจะเป็นปืนแบบของจริงนะ ปืนจริงรถจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาคนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ มาถึงด่าน Vehicle ด่านนี้เป็นด่านโชว์การขับรถ คือไอตอนขับรถนี่วิดีโอผมเผลอลบไปแล้วนะ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆ คือไม่ได้ดูก็ไม่มีอะไรนะภาคนี้ขับรถก็ดีขึ้นนะตรงที่มันมีฟิสิกส์นะภาคถ้าใครเคยเล่นภาค2จะรู้มันขับรถมันโคตรแข็งเลยมันแปลกๆเราบอกไม่ถูก ภาคนี้จะมีฟิสิกส์มันจะเด้งดึงสมจริงขึ้น ด่านนี้เราเล่นเป็น sniper นะก็ลักลอบเข้าไปในฐานศัตรู แล้วก็ไปชิงขโมยรถมาขับทำภารกิจ นี่นะ sniper ก็โอเคครับโอเค มายิงกันใช้ได้ นะภาคนี้เวลาตายจะเป็น ragdoll physics ด้วยนะครับถือว่าดีมากเลยว่าภาค2นี่เป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบแล้วมันเวลาศัตรูตายเนี่ยมันตายท่าซ้ำๆกันแข็งๆนะคือมันเป็นเกมสมัยใหม่แล้วมันไม่น่าใช้แอนิเมชันอยู่น่าเป็น ragdoll ซึ่งภาคนี้ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ sniper เล็ง เนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือเปล่านะยิงไม่โดน หรือผมยิงไม่แม่นเองก็ไม่รู้นะ ต้องขยับออกมาหน่อย นั่นแหละ นี่คือรถที่เราจะไปขโมย เป็นรถจี๊ปมันมีปืนอยู่ข้างบนนะเขาให้ลองเล่นดูเฉยๆนะ ไม่ยาวมาก ส่วนด่านสุดท้ายก็ ไม่ไหวจริงครับเฮลิคอปเตอร์นี่ผมไม่เคยชอบเลยสำหรับคนที่ชอบ ก็น่าจะโอเคนะ <laughs> คือไม่ชอบจริงๆอ่ะเล่นไม่เคยขับเฮลิคอปเตอร์เลยรู้สึกมันยังไงไม่รู้ เวลาเล่น multi ก็ให้คนอื่นเขาขับตลอดเลย นี่ขับไม่เป็นจริงครับ <laughs> ได้แต่ยิงปืนเล็กๆน้อยๆขับแป๊บเดียวคว่ำเลย นะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับน่าหาไปลองมานะฮะสำหรับคนที่ชอบเกม Arma 2 มาก่อนนะภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 3 แล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นรู้สึก ไม่อยากรอตัวเต็มก็ไปลองอัลฟาก่อนก็ได้ฮะมี multi ด้วยนะมี multi ด้วยแต่ก็ ยังไม่ได้ลองอะไรเท่าไหร่รู้สึกจะคล้ายๆของเดิมมาเล่นเล่นงงๆ multi เกมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับวิดีโอ ก็จะมีผิดพลาดบ้างก็ติชมมันได้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับเราไว้เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ